วันนี้หัวหน้ามาหัวหน้าเผ่า ดู เป็นไง ดู เกี่ยวเมื่อวานนะครับ เละ แล้ววันนี้มาย่ำต่อ มาก็สองคันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลองหลอง <laughs> พี่เตอร์วิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลย นี่ครับบอกให้หัวหน้า บอกให้หัวหน้าวิ่งยาวเลย <laughs> มาแล้วครับ เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยแล้วกันเป็นด้านกว้าง เอ้ยเอ้ย <laughs> นี่แหละความมันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> โยกโยกหน่อยโยกหน่อย ดูแล้วจะไม่น่าขึ้นนะดูแล้วนะ <laughs> นี่แน่ความมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เอาแล้วว่าเร่งเครื่องเกียร์สอง ไอ้ บอกแล้วบอกแล้ว เป็นไงเป็นไง เด็กเด็กเด็กคุณอาบอกเด็กเด็กอย่างงี้เด็กเด็ก เอาหน่อย เอาหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย เอาดัน บอกแล้วเด็กๆก็ทำกันอย่างเงี้ย หัวนิ้วหน่อยครับหัวนิ้วหน่อย <laughs> มันเละครับ รถเกี่ยวเก็บมาเมื่อวานนี้ โอ้ไงสลัดดอก บอกวิ่งไปสลัดดอกก่อน มาดูอีกรอบนึง
นู่นนะครับช่างออฟเดี๋ยวรอถ่ายคลิปแป๊บนึง เก้าวงเหมือนกันแต่เขาเป็นขอบสิบหก เดี๋ยวเลี้ยวโชว์เลยยกล้อโชว์เลย ก็ครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำงานนะครับ คลิปเนื้อหาก็ทำนองนี้ใช้ชีวิตรายวัน ของทีมงานย่ำค่ำ ที่ยังไม่มี งานย่ำเทือก เดี๋ยวอีกหน่อยก็เข้าตัดไม้ก็จะเป็นคลิปตัดไม้นะ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นแปลงที่สองนะครับ นี่ครับช่างอ๊อฟเก็บริมแล้วครับ เก็บขอบ บ้าบ้าทำเขา จะเล่นกระท่อมเขาอย่างเดียวเลยช่างอ๊อฟ ก็รับจ้างย่ำนะครับไร่ละหกสิบบาทเหยียบตอ อันนี้เขาจะเอาตอนะครับ ก็ ใส่ล้อยางนะครับ อันนี้ไปขอบสิบห้า เก้าวงนะครับ ถ้าเป็นขอบ สิบหกของช่างวักเอ้ช่างออฟก็เก้าวงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะกว้างกว่าเยอะเลย หน้าหน้ายางมันใหญ่กว่า ติดครับช่างออฟล้อกลมบล็อก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เอาปะ อ๋อ ก็ถอยหลังเก็บครับเขา มันก็จะมีเปียกๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวไปต่ออีก แปดเก้าไร่แล้วครับแต่ไปต่อย่ำที่ถั่ว ก็ขี้โคลนติดล้อนะครับก็ต้องวิ่งบนถนนให้สลัดออก ดูดิครับหัวหางหมดแล้ว อุ้ยอะไรนะ ว้ายขี้เกียจว่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือประมาณอีกห้าไร่ ก็เดี๋ยวไปต่ออีก แปดไร่แล้ว ยำที่ถั่ว
ก็ออกเก่านี่ไงพี่ตู้เนาะ มันประหยัดนะ
ครับ วันนี้ก็มาถึงแปลงที่สองละ วันนึงก็หลายแปลงอยู่
แปลงละห้าไร่
นี่เขาย่ำใหม่เนี่ย
อะไรสิบไร่ฮะ
ฮะพี่เขาย่ำใหม่เนี่ย
เออ อันนี้น่าจะย่ำใหม่มั้งอันนี้ใครทำเนี่ย
ตับเอยเออใช่ตับ
อ๋อ
อินนู่นมันก็ไม่เคยดูดน้ำใส่เลย